สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ อาทิตย์นี้เราไม่ได้ไปไหนค่ะ ลุงเปียมีงานทำค่ะ นี่งานอดิเรกนะคะ
ไอ้ข้างหลังลอกรถ และรถรุ่นนี้ เราทำมาแล้ว อันนี้ เราทำ แบบไม่ต้องผ่าข้างในข้างนอกไม่ต้องผ่าไม่ต้องรื้อ แต่บ้านเราส่วนมากก็ทำก็จะผ่าข้างล่างอันนี้ไม่ต้องผ่า เพราะเรามีเครื่องมือในนี้ เครื่องมือดึงนี้ก็ถ้าซื้อก็ เป็นเงินบ้านเราก็ 4-50 หมื่นกว่า 50,000 กว่าบาท มัน 2,000 เหรียญอะ ถูกไหม ซื้อมา ประมาณ30-20 กว่าปีแล้วแต่ตอนนี้มันคงไม่ใช่ราคานี้แหละมัน จะมากกว่านี้
ดูวิธีการของลุงเปียนะคะ มีผู้คุมงานด้วย แหมผู้คุมงานรู้ไปทุกอย่าง
เดี๋ยวเช็คก่อน สำหรับ ทำคิ้วมัน ให้มันเป็นคิ้วเพราะมันจนตรงนี้มามันไม่มีคิ้วเราก็ใช้เครื่องนี้ดึงขึ้นมาเห็นไหม ตกมา ก็ไล่ก็ไล่ไล่ไล่ไปทีละนิด เห็นไหม ไล่ไปไล่ไป เนี่ยไล่มันเป็นคิ้ว แต่ว่า ต้องปรับให้มันได้ ตามที่เราต้องการถ้าเราปรับมันมากมันก็ทำให้ เหล็กทะลุได้ นี่นะ เห็นไหม เนี่ย เมื่อก่อนจากยุบนี้ก็ขึ้นไปเยอะเลยนะขึ้นมาแล้วนะ เนี่ย แต่สมัยก่อนไม่รู้บ้านเราไม่มีอันเนี้ยแต่เดี๋ยวนี้บ้านเรามีแล้วมั้ง เครื่องนี้มีแล้วแหละ แต่ว่า ถ้าอย่างสมมติว่าแบบถ้าก็เรียกบ้านเราก็เรียกว่าเป็นอู่เล็กๆคงจะไม่มีมากกว่าแหละเพราะว่ามันแพง มีสำหรับอู่มาตรฐานนี่แหละ เนี่ย เครื่องนี้ผมก็ซื้อนานแล้วก็จริงแต่ผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะผมทำงานกับบริษัทผมไม่จำเป็นต้องเอาเครื่องนี้ไปใช้ ก็เครื่องนี้ไว้ใช้สำหรับเวลามี
ลุงเปียทำเสร็จแล้วนะคะ พร้อมที่จะโป๊สีได้เลยเห็นไหมคะ เมื่อสักครู่ลุงเปียใช้เครื่อง ดึงคิ้วขึ้นมาค่ะ และพร้อมที่จะโป๊สีได้เลยค่ะ เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ รถที่ลุงเปียทำวันนั้นที่มันบุบนะคะ เดี๋ยว pia nuch ถ่ายให้ดู ชัดๆเลยค่ะ
ไกลๆก็เคยเห็นอยู่เพราะมันพ่นเสร็จแล้ว
นี่ค่ะ
นี่กำลังอบอยู่
ตอนนี้ลุงเปียกำลังอบนะคะ
อย่าเสือกไอ้กิ๊กกี้
กำลังอยู่ในห้องอบนะคะ ร้อนเลย เสร็จสมบูรณ์ค่ะ สวยงาม
ไม่ต้องขัด
ใช่ค่ะ
เพราะเป็นสีตูแปก ปิดเลย
เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ จากข้างยุบๆนะคะ ลุงเปียทำให้สวยเลยค่ะ
หลังจากทำรถเสร็จ
ดูใกล้ๆนะคะ ฝีมือลุงเปียของเราค่ะ เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ จากรถมาบุบๆพังๆนะคะ สวยงามเลยค่ะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ